อ๋อ
โอเคนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะนุกจะมาสัมภาษณ์พี่วินนะคะเพราะว่าพี่วินเนี่ยเพิ่งสอบกองทุนจริงๆสอบมาหลายกองทุนแล้วแล้วก็ผ่านหลายหลายกองทุนแล้วนะคะแล้วก็ไม่กี่วันที่ผ่านมานะพี่วินก็ติด top 5 นะคะของโลกด้วยใน dashboard นะก็เดี๋ยวให้พี่วินมาแชร์ละกันว่าอะไรที่ทำให้พี่วินสอบกองทุน ผ่านได้ง่ายนะคะแล้วก็ ทำกำไรได้เยอะนะคะก็เดี๋ยวมาให้พี่วินแนะนำตัวก่อนเลยนะคะพี่วินฝากแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเคยเทรด Forex มานานยังเอ่ย
โอเคครับ ก็ชื่อวินครับ แล้วก็เคยประสบการณ์การเทรด Forex จริงๆแล้วใน วงการ Forex นี่ก็1 ปีนิดๆพอดีเลย จริงๆ ถ้านับจริงๆก็ปีหนึ่งก็ได้ปีหนึ่งพอดีครับ เริ่มปลายปีที่แล้วเนาะ ดังนั้นชั่วโมงบินหรือชั่วโมงประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับล้มลุกคลุกคลานมาเยอะเหมือนกัน เจ็บตัวมาเยอะ พอร์ตแตกมาเยอะโดนกองริบกองทุนก็เยอะไม่ผ่านก็เยอะนะครับ ก็ ถ้านับว่าความสำเร็จที่ได้จากการเข้ามาในตลาดเนี้ยจริงๆอ่ะก็ถ้านับจริงๆก็คือครั้งเนี้ยแหละครั้งแรกเลย อืม
อืม โอเคแล้วก่อนหน้าเนี้ยที่พี่วินแบบเคยเรียนกับนุกกันนะก่อนหน้าที่จะเรียนกับนุกว่าพี่วินเทรดรูปแบบไหนมาก่อนบ้างพี่
อืม อ่าโอเคก็ก่อนหน้านี้จริงๆก็เคยเรียนมาบ้างนิดหน่อยนะก็ อย่างที่เคยเล่าให้นุกฟังแหละก็เคยไปเรียนสถาบันหนึ่งมาขอไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันไม่อยากให้มันไปกระทบกระทั่งใครเนาะแต่ว่าเทคนิคที่เคยเจอมาหรือเรียนมาเนี่ยมันก็เป็นพวกระบบที่มันเขาเรียกว่าระบบ demand supply แนวรับแนวต้านละกันแต่ว่าที่ที่เคยรู้หรือเรียนมามันก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่า ไม่ได้ in general แบบทั่วๆไปขนาดนั้นอ่ะมันค่อนข้างแปลกจากที่อื่นนิดนึงเวลามาใช้จริงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองละกันมันไม่ work ละกันนะครับก็เป็นเทคนิคที่เจอมาแล้วแบบไม่ได้สาย RTM หรือสาย MMC ด้วยนะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างแปลกไปกับที่เคยเจอมาเลยอ่ะซึ่งมันเอาเป็นว่ามันไม่ work นะครับเป็น day trade เหมือนกันอันนี้คือก่อนที่จะมาเจอนุกมาเจอนุกก็เปลี่ยนสไตล์ตัวเองคือยังคิดว่าตัวเองยังคงเป็นสายเทรดสั้นแหละ
อืม อ่า
นะครับก็จะมาเจอนุกก็นุกก็ดูจากคลิปดูจากเห็นนุกแหละนะแล้วก็แบบรู้ว่านุกแบบเป็นสไตล์แบบ
อือหือ
daytrade เทรดสั้นเนาะไม่ได้เป็น swing trade ก็ตรงกับจริตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อือหือ ได้ค่ะแล้วก็หลังจากที่พี่วินเรียนเนี่ยก็มองภาพตลาดออกมากขึ้นเนอะแล้วก็รู้ว่าจุดไหนควรเข้าไม่ควรเข้านะคะแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวมาถามพี่วินนิดนึงว่าตอนที่พี่วินสอบกองทุนอะนุกอยากให้พี่วินแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่าเอออะไรที่ทำให้พี่วินอะสอบผ่านไวๆนะคะแบบได้ไวนะคะแล้วก็ทำกำไรได้ดีนะฝากแชร์ให้น้องๆฟังหน่อยค่ะว่ามีทริคยังไงในการสอบกองทุนเอ่ย
อืม อืม โอเคก็จริงๆแล้วครับอันนี้เป็นพอร์ตที่สามที่ผ่านนะแต่ว่า ปัจจุบันเหลือแค่สองนะครับพอร์ตแรกที่ผ่านมันแบบมันยังไม่ทันได้ถอนอะผ่านแต่ไม่ทันได้ถอนก็คือปลิวไปซะก่อนเนาะ ก็ ถ้านับว่าจริงๆอ่ะก่อนที่จะผ่านพอร์ตเนี้ยจริงๆมันก็ มีช่วงที่เป๋เหมือนกันมันเป๋จริงๆนะซึ่งพอมานั่งตกตะกอนกับตัวเองจนที่มันแบบกู้กลับมาได้ในรอบเนี้ยซึ่ง ยอมรับว่าตัวเองครั้งเนี้ย ภูมิใจในตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันพอร์ตเนี้ยมันเกือบปลิวแล้ว คือถ้าตามเวลาสอบกองทุนอะเราก็จะรู้แหละมันมี total drawdown อยู่ที่10%พอร์ตเนี้ยมันเหลือ drawdown ทั้งหมดเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
อือหือ
อืม มันก็มานั่งคิดกับตัวเองว่ากูจะปล่อยให้มันแบบไปแบบนี้จริงๆหรอ มันคิดจริงๆมันตอนที่มันเหลือ1%มันนั่งคิดอย่างนี้จริงๆว่าแบบเราจะปล่อยมันไปแบบนี้จริงๆเราต้องซื้อใหม่อีกแล้วเหรอ อะไรแบบเนี้ยพอมันคิดว่าแบบมันพอสักทีมันควรต้องพอได้แล้วอ่ะก็โอเค สิ่งที่มันเหมือนเป็น key ให้ตัวเอง ผ่านในรอบนี้เลยนะคือหนึ่ง ไม่ต้องแบบ เหมือนรอรอให้เป็นมากขึ้น
อือหืออือหือ
คือที่ผ่านมามันก็รอนะแต่ว่า มันพอมาเรียนกับนุกแหละมันก็จะรู้ว่าจุดไหนควรเข้าจุดไหนไม่ควรเข้าอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมันไปถึงสถานการณ์หน้างานจริงๆมันไม่มีนุกมานั่งจับมือหรือเวลาไปเลยอย่างเงี้ยไปนั่งเทรดเองมันไม่มีใครมาจับมือเราทำคนตัดสินใจคือเรา ใช่ไหมทุกอย่างมันอยู่ที่ปลายนิ้วเลยดังนั้นต่อให้เราเรียนกับโค้ชดีมาแค่ไหนแต่ถ้าตัวมึงยังเหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ก็คือส่วนใหญ่ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง
อืม ใช่
mindset อะแหละที่จริงๆแล้ว
mindset
ใช่ที่จริงๆแล้ว mindset ทั่วๆไปคือทุกคนก็รู้แหละว่าควรจะเป็นยังไงแต่อยู่ที่ตัวเราเนอะพี่วินว่าตัดสินใจจะทำไม่ทำถูกไหม
อืม ใช่มันคือทำอยู่ที่ปลายนิ้วเราเลยครับมันจะทำไม่ทำหรือเราจะนิ่งได้ขึ้นมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นที่พี่เจอกับตัวเองครับ
อือฮึ
ก็เป็นประมาณนั้นสุดท้ายแล้วเออมันก็โอเค รู้ว่าตัวเองแบบมี pain point อะไรคือชอบแบบยัดเยียดหน้าเทรดให้ตัวเองต้องมีจุดหมายถือตลอดอ่ะ
อือฮึ
อืม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะก็ มันจุดเข้ามันคงมีทุกวันแหละแต่ไม่ใช่ตลอดเวลา
ถูกต้องถูกต้องเหมือนตอนทำ backtest เราก็ไม่ได้เทรดตลอดเวลาเนอะ
อ่า มัน ใช่ จริงๆในจุดเข้านะมันถ้าเรารอได้ในหนึ่งวันนี้นะแต่เข้าแค่ครั้งสองครั้งจริงๆสำหรับที่รอบเนี้ยผ่าน เข้าแค่ครั้งสองครั้งจริงๆแต่ว่า โอเคก็คือเอาง่าย key คือต้องรอก่อนครับต้องรอก่อนคืออย่าพยายามยัดเยียดว่าต้องมีไม้ถืออะไม่ได้ พอมันแบบรอแล้วแบบไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องพยายามหาจุดเข้าตลอดเวลามีไม้ถือทำกำไรหรืออะไรเงี้ยมันก็โอเคใจมันนิ่งขึ้น
อือฮึ อือฮึ
ใจมันนิ่งขึ้นปุ๊บที่เหลือมันก็มา แล้วรอบเนี้ยอีกส่วนหนึ่งคือมันเป็นปลายปีด้วยมันเป็นปลายปีดังนั้น volume เราก็พอรู้ๆกันอยู่ช่วงปลายปีอะมัน volume มันอาจจะไม่ได้
ไม่ได้เหวี่ยงมากนัก
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เหวี่ยงไม่ได้มากมายใช่ไหมดังนั้น ตลาดที่ควรเล่นเราก็มานั่งเลือกนะว่าเราจะเล่นเวลาไหนเวลาที่มันมี volume หน่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เอเชียก็อาจจะ รอมาเป็นช่วงแบบคาบเกี่ยวระหว่างยุโรปกับอเมริกาหรือเป็นหลังอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เล่นกับตัวเองอยู่นะ
อือหือ
เราก็เมื่อก่อนเป็นพวกชอบ bet กับข่าวหรือชอบเป็นนักสู้อ่ะไม่ใช่เมื่อก่อนเป็นนักสู้เนาะนักสู้กับข่าว
<laughs>
นักสู้แต่โอเคหลังๆก็อย่างรอบเนี้ยที่ผ่านพูดตรงๆก็คือ รอหลังข่าวกล่องแดงกล่องสุดท้ายออก
อืมใช่เป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่าหลายคนชอบเข้าไปเทรดรอข่าวแล้วกะว่าจะให้ข่าวพาวิ่งไปทางนั้นเนอะ
ใช่ <laughs> นะครับ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วใช่ได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็เสียหายหนักหนักเนอะพี่วินแต่ว่าพอรอข่าวออกเนี่ยมันเหมือนเขาเลือกทางแล้วเนอะตลาดมันก็จะเทรดง่ายหน่อยเนอะ
ได้ก็ดีเนาะ ใช่ใช่ ครับใช่
ใช่แล้วก็อันนี้หลายคนแบบยังไม่เคยสอบกองทุนเนอะพี่วินเอออยากทราบว่าแบบพี่วินมีพอจะแนะนำไหมว่าถ้าเกิดว่ามือใหม่เนี่ยนะคะควรเริ่มสอบกองทุนเนี่ยคิดว่าพอร์ตประมาณเท่าไหร่ ดีนะคะแล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ
อืม โอเค เรื่องนี้คือบางคนอะเนาะเขาก็จะบอกว่า ไปเริ่มจากพอร์ตเล็กๆก่อนไหมไปฝึกแบบ mindset ตัวเองก่อนหรือไปเริ่มจากพอร์ตเล็กๆก็จะได้แบบถ้ามันตกหรือมันพลาดมันก็เสียหายแค่ค่าสอบแค่นั้น
อืม
อะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่ว่าทีเนี้ย
อือฮึ
ในมุมผมละกันมุมพี่คือคิดว่า อ่า จะว่าไงดีอะ คือก่อนจะมาสอบกองทุนอะคุณก็ต้องมีความรู้ก่อนประมาณนึงอะ
อืมอืมอืมก็คือเตรียมตัวมาดีแล้วล่ะ
เนาะ อันดับแรก ต้องเตรียมตัวมาแต่ว่าถามว่า ดีมากน้อยแค่ไหนมันแล้วแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่ละเพราะว่าความว่าพร้อมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันทีเนี้ยการลงสนามจริงมันก็เป็นสนามที่สำคัญเหมือนกันการสอบกองทุนมันก็เหมือนเป็นสนามจริงอย่างหนึ่งมันได้วัดอารมณ์เรา มันได้วัดการตัดสินใจหน้างาน แต่ทีเนี้ยถามว่าจะสอบเท่าไหร่ดีสำหรับผมนะคือสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะสอบพอร์ตเล็กหรือพอร์ตใหญ่มันเสียเวลาสอบเท่ากัน
อืม
มันเสียเวลาสอบเท่ากันคือพอร์ตเล็กมันก็ต้องมีทุกอย่างครับเวลาเทรดมันก็ต้องมีการคิดเรื่อง risk management ก่อนจะเทรดอยู่แล้ว นะเราให้น้ำหนักเรื่องเนี้ยมาเป็นอันแรกๆเลยหนึ่งหาจุดเข้ารอให้เป็นสองเรื่อง
อืม
risk management สองเรื่องเนี้ย ถ้าทำได้แล้วถ้าทำได้จริงๆนะแค่สองเรื่องนี้นะไม่ได้บอกว่าคุณจะรอดหรือจะผ่านนะแต่ว่าในมุมที่ผ่านกับตัวเองมาก็คืออย่างน้อยมันจะทำให้เราอยู่ได้นานขึ้น
อือฮึ
เอา key แรกก่อนอยู่รอดก่อนยังไม่ต้องสำเร็จนะเอารอดก่อน
ก็ อืมก็เดี๋ยวสรุปของพี่วินให้อีกทีหนึ่งนะคะก็ก่อนที่จะสอบกองทุนนะนุกเชื่อว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะสอบเนอะพี่วินมันต้องเตรียมมันต้องทำ
ใช่
backtest มันต้องรู้ก่อนว่าหน้าเทรดเราอะเข้าเพราะอะไรออกเพราะอะไรแบบชัดเจนอะเราก็ไป
ใช่
backtest เนอะ backtest forward test
ใช่
ว่าwin rate มันดีแล้วมันโอเคแล้วที่เหลือก็คือจัดการเรื่อง
ใช่
mindset แล้วก็เข้าไปในตลาดเพื่อดูว่าอารมณ์ที่เราเทรดอะมันได้ไหมหรือไม่ได้ไหมนะคะซึ่งอารมณ์ตอนทำ
ครับ
back test กับ forward test นี่คือคนละเรื่องเลยเนาะพี่วินเนาะ
ใช่
ตอนทำ
คนละเรื่องจริง
ใช่ตอนทำ backtest อะหลายคนที่ บางที win rate ดีอะค่ะแล้วพอมา forward test แล้ว win rate ตกนะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะเพราะว่าตอนที่เราทำ backtest เรากอกราฟเนอะพี่วินเรามัน เราคิดวิเคราะห์อย่างดีอะกว่าจะเข้าได้ต้องดู time frame นี้ดู time frame นี้ถึงจะกดเข้าแต่ในตลาดจริงกราฟมันวิ่งใช่ในตลาดกราฟมันวิ่งตลอดเวลานะคะอันนี้เพราะฉะนั้นอะการฝึกเยอะๆอะคือสิ่งสำคัญเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยสอบกองทุนอ่ะหนูก็แนะนำว่าให้ลองทำเป็นพอร์ตกองทุนแบบ
ๆมันมีเวลา ใช่
demo ก่อนเนอะพี่วินมันก็มีเนอะในของ FTMO demo ใช่ลองไปฝึกก่อนถ้าเกิดว่าอันนั้นผ่านแล้วอ่ะแล้วมันผ่านสักรอบสองรอบแล้วเนี่ยก็ลุยตลาดลุยพอร์ตจริงไปเลยนะคะ
มีครับ อืม
อืม ได้นะคะก็ แล้วในอนาคตพี่วินคิดว่าจะมีพอร์ตสักกี่พอร์ตเลยคิดว่าจะไล่สอบกองทุนสักประมาณกี่พอร์ตถึงว่ามีวางแผนไว้ไหมพี่
อืม ถ้า ถามว่าในใจมันมีไหมมันมีนะครับแต่ว่า เราก็ยังไม่มั่นใจขนาดนั้นว่าเราจะเก็บได้ตามเป้าไหมแต่ถ้าคิดจริงๆอ่ะมันก็มีหลายพอร์ตกระจายเยอะๆก็ดีก็ตั้งเป้าไว้อย่างน้อย500K เนาะที่มองไว้
อืม
ว่าควรจะมีประมาณนั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ ประมาณ500,000เนอะรวมๆกันเนอะแล้วก็กระจายกระจาย
ใช่ ใช่
โอเคเยี่ยมยอดมากค่ะก็หวังว่า ทุกคนจะได้ความรู้นะคะจากที่พี่วินแชร์ประสบการณ์นะมันบางอย่างอ่ะคนอื่นสำเร็จอ่ะนุกจะบอกให้คนอื่นสำเร็จอ่ะใช่ว่ามันจะดูเหมือนง่ายนะคือก่อนที่เขาจะผ่านและสำเร็จ มาถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะมันคือเขาเหนื่อยมากนะคะอย่างพี่วินอ่ะคือพี่วินฝึกหนักมากนะคะอยู่กับตลาดฝึกดูกราฟทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
นอกจากหน้าเทรดที่สำคัญแล้วอะค่ะซึ่งนุกเชื่อว่าทุกคนอะมันเรียนรู้หน้าเทรดได้อยู่แล้วนะคะสุดท้ายอะมันมาอยู่ที่ mindset และนะคะเพราะว่าทุกคนอะรู้อยู่แล้วว่า mindset ที่ดีในการเทรดอะมันคืออะไรเนอะพี่วินแต่มันอยู่แค่จะทำไม่ทำเลยแค่นั้นนะคะจะทำไม่ทำเลย
ใช่
อือฮึ โอเคพี่วินก็ขอบคุณมากนะคะก็เป็นคลิปสั้นๆให้น้องๆนะคะได้มีกำลังใจว่า
ครับ
เทรดกองทุนเนี่ยนะคะมันคนที่ฝึกมานานเนี่ยยังไงถ้าเกิดว่าตั้งใจจริงอะยังไงมันก็ทำได้นะคะแล้วก็อย่าไปท้อนะคะมันอาจจะไม่ผ่านในรอบแรกนะคะแต่ก็อย่าเก็บความท้อนั้น ให้มันอยู่แล้วก็แบบไม่กล้าสอบอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็ลุยค่ะเพราะว่าความสำเร็จมันก็อยู่ที่ลงมือทำเนอะ